เอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เป็นขี้ดินหรือขี้ตม อุ้ย ม่วนกุ๊บครับมื้อนี้ <laughs> เออ มาเล่นตมเด้อมื้อน่ะ ม่วนเทิงมื้อน่ะ เละตุ้มเป๊ะครับ บาบ เอ้ย งามเลย โอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งท้ายดู งาม แต่ละคันน่ะ โอ้ ตาย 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 มาล้างซอยเด้อบัดน่ะ เล่นตมครับมื้อนี้เล่นตม เออ งามครับ งามคัก เอ้ย พ่อกูเอ้ย ตาย ตาย ตายครับ ขี้ตมครับมื้อน่ะ ขี้ตม เอ้ย เบิ่งดูเพิ่น เฮ้ย งามครับ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งท้ายรถดูพุ่นน่ะ โอ้ย มันผ้าใบแล้ว เป็นขี้ตม โอ้ย ตาย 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 เล่นหยังเนาะมื้อเนี่ยเนาะ เออ เบิ่งเอาครับ เอา กาดน้ำก่อน กาดน้ำก่อน นี่ กาดน้ำเสร็จแล้ว ขี้ตมครับผม <laughs> ปาบ เอ้ย งาม ไปใส่เบิดเนาะ ทีมงานเนาะ คือบ่มาเล่นขี้ตมนำกันเนี่ยเนาะ ปล่อยกันเล่นอยู่สามคันน่ะ ปาบ โอ้ย ตาย ขี้คร้านล้างรถแท้ปะนะ โอ้ มีแต่ตมครับ ตมหลายๆ โอ้ คุณ สไลด์มาครับ ครอบก็เอาบ่อยู่แล้ว ผู้ใดอยากได้ตมสนใจทักมาเด้อครับ <laughs> ขี้ตมยัง นี่ นี่ <laughs> โชว์เสียงครับ โชว์เสียง